สวัสดีครับพี่น้อง พรานต้นสายป่าครับผม มื้อนี้ก็เป็นช่วงแรงๆของอ่าวันพุธ วันพุธที่ ที่เท่าไหร่เนาะบัดนี้เนาะ <laughs> ที่ที่ยี่สิบสองครับพี่น้องเริ่มมือเริ่มเว้นแล้วล่ะครับ บ่ได้พาพี่พาน้องไปต่อนกเขาเด้อครับมื้อนี้ สิพาพี่พาน้องไป อ่าไปรับตัวนกต่อตัวไม้ครับผมพี่น้อง เจ้าทองคำครับผม กาตัวที่ เป็นนกเก้งของอาอาจารย์คูณแหละครับผม ก็ตกลงราคากันเรียบร้อยแล้วก็สิเดินทางไปรับตัว มาเขาค่ายเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพายุเข้าครับแถวอำเภอสังคมนี่ฝนตกทุกมือเลยครับพี่น้องไม่มีโอกาสได้ออกไปต่อนกเลยครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปฮอดอ่ามองเลยเด้อครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา กำลังขับรถไปครับผม ได้เลยตัวนี้ หมดแล้วครับพี่น้อง ครับ โอ้ มาหอดแล้วครับพี่น้อง เดินทางมารับตัวนกตัวครับผม นี่ครับ <laughs> อาจารย์อาจารย์คุณครับเสียคุณ นี่ครับว่าจะมารับตัวนก เอาไว้ใส่ระบาดนี้ไว้ใส่ระบาดนี้ไอ้ไว้พี่บอก ตั้งซื้อไว้เจ้าทองคำครับผม นี่ครับผม ที่เป็นจังได ว่าสิมารับตัวไป สั่งผลงานฝากพี่ฝากน้องเฮานี่นะครับก็สิได้มาขอแบ่งเพิ่นก็ได้ อาจารย์คูณเพิ่นก็ย่อมแบ่งให้แล้วครับผมย่อมใจอ่อนแบ่งให้แล้ว เพื่อว่าสิได้อ่าสร้างผลงานให้เบิ่งน้ำกันครับผมเพิ่นว่าก็สิได้พี่น้องก็สิได้เบิ่งน้ำกัน ว่าสิเก่งบ่เก่งครับผม เอาครับเดี๋ยว ลงมาเบิ่งต้นตัวเนาะครับน้ำกันเนาะครับเนาะพี่น้อง โอ้อยากดิ้นแน่นะครับคุณนะคุณนะคุณนะเบิ่งดูครับหมานบ่หมานครับใกล้จนสิเข้าไปตีครับพี่น้อง <laughs> นกหมานกันสิแหละครับผมใกล้จนสิเข้าไปตี นี่แหละครับผม ผลงานล่าสุดกับ อ่าค้อนเดียวสองแต้มครับพี่น้อง ถือว่าชั่วโมงหนึ่งบ่ ชั่วโมงหนึ่งสองแต้มเหมือนกันครับพี่น้องกับบ่รู้ว่าฟุกบ่ฟุกจังได๋ซั่นเพราะว่าอาจารย์คุณเพิ่นก็งงอยู่ครับผมเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ยังบ่คักใจเพิ่นอยู่ บ่มีโอกาสได้เถียงเลยว่าซั่นลงค้อนพะเนียดอย่างเดียว นี่ครับผม ก็สิบ่ขอบอกเด้อครับว่าค่าตัวเพิ่นเท่าไหร่ครับผมพี่น้องพี่น้องเดากันเอาครับผม <laughs> ให้พี่น้องเดากันเอา นี่แหละครับมารับตัวแล้ว เดินทางมารับตัวหลังเลิกการเลิกงานแล้วครับผมช่วงนี้พายุเข้าครับทางสังคมฝนตกครับแต่ว่ามาทางบ้านอาจารย์คู่นี่แดด จางปางเลยพี่น้อง บ่มีหอดฝนมาสั่นลิ้นค่อยๆ นี่แหละครับ นี่ครับของฝาก
ครับขอบคุณครับ
เฉลยอ่าคู่อ่างครับผมอ่างซีอ่างหานี่แหละครับพี่น้อง
ขอบคุณครับผม
ก็มาฝากอาจารย์เพิ่นเพิ่นอยากได้นกอ่าคู่อ่างมาสั่น ต่อได้ยังบ่ฮอดเดือนอยู่ครับ
ครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
ครับผมของฝากของตอนคนมักนกเขาน้ำกันครับพี่น้อง ครับ ถ่ายตุ่มแล้วครับพี่น้อง เดินทางเขาตุ่มแล้ว
เออไปขับไปพูดน้ำเพลินตลาดเด้อ
คำไปคูนตัวบอกมันตัว
ขับไปพูด
ก็สิให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกันนี่แหละครับผมว่าเอาไปใส่ละคันมันเก่งก็ได้ เพียงไว้พี่ให้น้องเฮาน้ำกันนี่แหละครับเบิ่งน้ำกันนี่แหละ
โอ้เพิ่นอยากไปอยู่เขาง่ายอยู่ตัวนี้ คำพูดน้ำเพลินตลาดเด้อ
คุณนะนั่นก็ได้ เอาครับเอาบอกมาหน่อย
เอาหาเด้อไปทำไปพูดเด้อไปโชคไปหมานให้เพิ่นเด้อ
เสีย ครับนี่แหละครับมารับตัวจะทองคำเด้อครับเด้อนี่ครับ
เออไป
ซื้อเพิ่น
สร้างชื่อสร้างเสียงให้เพิ่นเด้อหลาเด้อ
ครับผม เอาเดินทางง่ายค่ายเรียบร้อยแล้วครับผม นกอาจารย์คุณไปอยู่ ค่ายพันต้นสายป่าครับบาทนี้ ก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามไว้เด้อครับผมจะได้ เห็นผลงาน เจ้าทองคำน้ำกันครับผมว่าสิเป็นจังใดสิมีหมานมีหยังบ่ สิไปต่อทางนกทางสังความครับผม ทางของอาจารย์คุณนี่โอ้เหนียวหลายพี่น้องผมมาแล้วสองมือเหี่ยวทั้งสองมือครับ เหนียวหลายก็ล่องเอาไปทางสังความเบิ่งครับสิเป็นจังใด เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับอาจารย์คุณครับผมผลครับต้องขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนครับผม
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ